ลงลึกความตายหมดแล้ว
ไหนวันนี้ใครมาเยี่ยมเด็กๆ วันนี้คุณเอกสิทธิ์มาเยี่ยมเด็กๆนะคะ
ไม่ต้องถ่ายหน้านะ
ไม่ถ่ายไม่ถ่าย มีของฝากมาให้ด้วย เอ๊ะอะไรนะใช่ไหมหนูไม่เคยเห็นใช่ไหมลูก มีปลาตัวใหญ่มาให้ด้วย มองสงสัยว่าอะไร ถุงทองสะกิดไอ้ทองสุกสะกิด <laughs> มีไผ่ต้นใหญ่มาให้ด้วย ขอบคุณคุณเอกสิทธิ์มากนะคะที่เมตตาเด็กๆเอา ของมาให้เด็กๆมีหลายอย่างเลยค่ะ มีอาหารมาให้ด้วย
ไปขึ้นไปข้างบนแล้วไปขึ้นข้างบน
สองหนุ่ม
มา เล็กน้อย
สงสัยใช่ไหมลูกว่านี่อะไรหาไหนไหนแม่เอาปลาให้ นี่ ไม่สนใจปลาเหรอลูกอ๋อสนใจกระดิ่งมากกว่าใช่ไหม ถุงทองอยากเล่นกับปลาดูถุงทองนะคะถุงทองอยากเล่นกับปลา ไหนปลากระดิกได้ไหมลูกสะกิดสะกิดสะกิดอะ นี่ไงลูก สะกิดสะกิด